เราก็เปรียบเสมือนละคร ที่ต่างแล้วล้วนเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเก่าในอดีต แต่กรรมเก่านั้นไม่สามารถที่เราจะไปบังคับบัญชาสิ่งใดๆให้มันไม่เกิด หรือให้มันหายไป หรือให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ต้องมาเกิดกับเรา เราไม่สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ เปรียบเสมือนกับตัวละครที่เล่นเป็นบทพระเอก บทนางเอก หรือแม้กระทั่งตัวร้าย พอเขาจบจากละคร เขาอยากจะใช้ชีวิตแบบที่จะต้องคิดเองทำเอง เขาก็สามารถทำได้ แต่ถ้าอยู่ในเรื่องนั้น อยู่ในละครเรื่องนั้น เขาไม่สามารถที่จะแสดงบทใดๆได้เลย นอกเหนือจากผู้กำกับให้บทเขามา ชีวิตพวกเราก็เช่นเดียวกัน ล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นตัวกำหนด ไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์สิ่งใดได้ เพราะผลของกรรมในอดีตที่ส่งผลทำให้จิตใจของเรา มีความดีบ้าง มีความไม่ดีบ้างในแต่ละวัน เมื่อเราเป็นนักปฏิบัติ เฝ้ามองดูสภาวะจิตของเราอยู่อย่างนี้ มองเห็นแล้วว่าสิ่งต่างๆนั้น ล้วนเกิดแต่เหตุ เหตุคือกรรมเก่าในอดีตที่ส่งผลแบบนี้จึงทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งใดก็ตาม ถ้าเรามองเห็นถึงคุณของศีล และโทษของศีล ชัดเจนแจ่มใส จะไม่ทำให้เรื่องราวต่างๆที่กระทบกระทั่งจิตใจของเรา ทำให้เราเกิดความเศร้าหมองได้ ถามว่าเพราะอะไร ทุกๆครั้งที่เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นกับจิตใจของเรา พวกเรามีความไม่รู้ในอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น จึงมีความหมายมั่นยึดมั่นว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์เรา แล้วพยายามหาสิ่งต่างๆ เพื่อมาผลักไสอารมณ์ที่เราไม่ต้องการออก เพื่อมายินดีคว้าไว้และหน่วงเหนี่ยวไว้ในอารมณ์ที่เราต้องการสิ่งต่างๆนั้นไว้ ทั้งสองสิ่งเป็นกับดักที่ทำให้จิตของเราเกิดความทุกข์ในอนาคต เพราะว่าจิตของเรานั้นไปฝากความสุขไว้กับบุคคลอื่น ไปฝากความสุขไว้กับวัตถุธาตุ ไปฝากความสุขไว้กับสัตว์ต่างๆ เมื่อใดก็ตามจิตของพวกเราไปฝากความสุขไว้กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่ช้าไม่นานสิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ย่อมมีการดับไป เมื่อเราไปยึดถือสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เป็นของไม่เที่ยง จิตของพวกเราก็จะมีความเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป